เป็นที่ถกเถียงกันไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย Marketing กับเซลล์อะมันแยกขาดจากกันหรือเปล่า กระบวนการตัดสินใจของคนที่เขาจะซื้อเราจริงๆอะมันอยู่ที่ Marketing ว่าเธอนำเสนอตัวเองได้ดีเขาเลยซื้อ หรือมันอยู่ที่คนขายขายได้ดีอะเขาเลยซื้อ ถ้าถามฉันมันคือเรื่องเดียวกัน มันไม่สามารถแยกขาดออกจากกันได้เว้ยเพราะว่าถ้าให้ฉันเทียบมนุษย์มนาก็คือ เธอเข้าไปทำความรู้จักพูดคุย เอ้ยเขาเปรียบเทียบเธอกับนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเธอปิดการขายไม่ดีอะเรื่องพลิกเลยนะเว้ยหรือ process marketing อะมันยาวนานเกินไปแล้วเขาถอยกลางคันอะมันก็ไปไม่ถึงเซลล์ เวลาคิดแผน marketing อ่ะ มันก็ต้องนึกถึงปลายทางที่เป็นเซลล์ด้วย รวมถึงเซลล์ที่ขายอ่ะ มันก็ต้องนึกถึงกระบวนการ marketing ด้วยว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่า ถ้าบริษัทไหนที่ marketing กับเซลล์อ่ะแยกขาดออกจากกันมากอ่ะ ฉันพูดเลยนะ เหนื่อย ซี อี โอ จะแบบรู้สึกว่าทำไมพวกมึงไม่คุยกันวะทำไมสิ่งที่เราควรจะได้เรากลับไม่ได้ เพราะ marketing กับเซลล์ไม่ถูกกัน